เดี๋ยวจะมา ถามไถ่กันใครเห็นใครยังไม่เห็นจะได้มาสรุป นะครับเพราะงวดนี้นะอาจารย์ทุ่มทุนนะครับจัดหลักเหมาลอตเตอรี่หลักนี้ไปเลยนะครับหลังจาก งวดที่แล้วให้ นะเลขวิ่งเงินล้านเนี่ยถือว่าเข้าดีพี่น้องนะ ฟันที่5มา6556เนี่ยนะ งวดเมื่อกี้ก็ ผิดที่จัดพิมพ์ นะครับจัดพิมพ์ผิดชุด <laughs> จัดพิมพ์ผิดชุดนะ แล้วงวดนี้จะได้สรุปนะครับว่าเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับนะใครเห็นแล้วใครยังไม่เห็นเนี่ยจะมาทวนอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ รัฐบาลนะครับ นะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ไลฟ์ให้ไปแล้วเนาะ ออมสินรัฐบาล แล้วก็เลขวิ่งเงินล้านใครเห็น ใครยังไม่เห็นสรุปให้อีกทีหนึ่งพิมพ์มา ถ้าใคร เห็นแล้วก็ออกไปก่อนก็ได้ด้วย <laughs> เดี๋ยวจะมาสรุปว่าอาจารย์ให้ตัวไหนแต่ เห็นเลขหลักหน่วยแล้วทุกคนก็จะคิดอ๋อว่า อาจารย์ทำไมให้แบบนี้เนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายให้ ฟัง ใครเห็นแล้วใครยังไม่เห็นพิมพ์เนี่ยแหละพี่น้องพิมพ์เด้อไม่พิมพ์ก็สิ้นสุดกันไรเพราะว่าดูแล้ว คอมเมนต์ยังเงียบอยู่ จะว่า บ่เห็นสาปนี้มันเขาอันหรอวะ ไม่ใช่เขาอั้นแล้วหรอ <laughs> ให้เป็นนานแล้วไหม ไม่เห็นคุณแมน เครื่องนี้เห็นแต่ว่าเครื่องที่ไลฟ์ทำไมไม่ขึ้นช้านิดหนึ่ง ยังไม่เห็นค่ะป้าดทิโท หวยออกวันที่ 16เนี่ยที่19 20เนี่ยอาจารย์ปล่อยเพราะว่าซื้อลอตเตอรี่วันที่19กับ20เขามาขาย พอซื้อได้แล้วก็ปล่อย วันนี้วันที่เท่าไหร่25แล้ว นะ5วัน6วันเนี่ยก็ถือว่า หาซื้อได้ปะล่ะอ่ะ นะครับเดี๋ยวเอาสรุปไปจากออมสินก่อนเนาะออมสินนะครับ5นะครับนะ เจาะตามนั้นแหละนะเน้นอยู่ที่50 52 50 05 52นะครับตัวเจาะ ตามนั้น สี่หาง หมดล่าง ทันไหม จะไม่ได้ไม่ให้อีกนะทุกคนจะได้ไม่ได้ให้อีกนะคือให้จบแล้วจบเลยนั่นแหละ วันนี้วันที่25นะถ้าจะไลฟ์ก็ครั้งสุดท้ายน่าจะเป็นวันที่29นั่นแหละ วันศุกร์ เพราะก่อนหวยออกเพราะหวยออกวันจันทร์เนาะ นะครับ วันจันทร์ก็ไม่ได้ไลฟ์นะมันวันหวยออกก็มาลุ้นนะ และส่วนรัฐบาลนะครับ พอมาลุ้นวันหวยออกนะครับมาลุ้นช่วงที่หวยออกก็ให้ไปก่อนเลยก็คือตัวนี้ นะ วันที่16นะครับช่วงหวยออกมาลุ้นอาจารย์ให้ไปก่อนคือตัวนี้นะครับเลขวิ่งเงินล้านให้ก่อนใครเลยก็คือตัวนี้ นะครับ9เมื่อกี้ให้ตัวเด่นนะ เลขวิ่งเงินล้านแล้วอ่ะตัวเต็มนะครับของรัฐบาลงวดนี้ ทุกคนสังเกต หลักหน่วย อาจารย์ให้เป็นเลขคี่เห็นไหมทุกคน นะให้เป็นเลขคี่นะมี90 91 93 95 97เห็นไหม เพราะตามสูตรมันมาอย่างนี้นะดูเลขท้ายเลข3ตัวนะครับอาจารย์เน้นอยู่ที่90 93และ97นะครับส่วนหลักร้อย ให้ตัวเดียวนะคือ6นะครับคือ6นะ มี6ถ้า6มันไหล นะมันก็จะมาหลักร้อยนี่แหละนะทั้งหมดเมื่อกี้มันมี6เนาะ มันมาชนที่65ของอาจารย์ที่ให้5ไป เพราะเข้าใจปะล่ะ นะไม่ต้องโชว์ลอตเตอรี่นะเนาะเพราะว่า วันศุกร์เมื่อกี้นะอาจารย์โชว์ลอตเตอรี่อาจารย์ซื้อทุกตัว ในหลัก9เหมาแผงแต่ไม่เอาหางเดียวคือ99นะครับ ตอนไล่ดูนะครับอาจารย์ซื้อตั้งแต่90ไปถึง98ลอตเตอรี่เนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าทุ่มทุน ลงทุนไปเยอะ แล้วก็มาซื้อ97เพิ่มงวดที่ไลฟ์ครั้งก่อนอาจารย์ให้ดูอยู่97นะชุด5ใบได้ชุดเดียวนะเดี๋ยววันนี้จะมาให้ดูอีกทีหนึ่งใครจะดู <laughs> บนต้มบไดตัวเด้บไดว่าหลอกเล่นเพราะเราทำเองคำนวณเองเล่นเองให้ดูนะครับอันนี้คือชุดละ5ใบเนี่ย ชุด5ใบหมดนะตั้งแต่90เนี่ยอันนี้คือ90จะเนี่ย นะ ต่อไป91เนี่ย เจ้าที่ว่ามั่นใจว่าเสืออยู่ติกูให้ซื้อเงินบ่หน่อยแล้วบ่เป็นหมื่นคือเด้พี่น้อง <laughs> สนับสนุน แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลช่วยราชเสริมรัฐ91นะครับอย่างละ10เด้ เดี๋ยวไล่เบิ่งเอาตัวชุด5ใบมันเป็นเงินจากบาท91อันนี้92นะชุดละ5ใบเนี่ยนะพี่น้องเนี่ย นะไม่จกตานะ เหรียญนับรวด ใครเล่นตามอาจารย์มาตั้งแต่สมัยอยู่กรุงเทพเนี่ย ก็ซื้อให้ดูอย่างนี้แหละถ้าจำไม่ผิดงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนปี 65แต่จำได้ทุกวันนี้ออกทีวีไม่รู้กี่ช่องที่อาจารย์ไปถวายประทัด 100,000 นัดออก3ตัวตรงๆ93แล้วเนาะ 94นั่น ก็เล่นทำให้ดูอย่างนี้แหละแต่ช่วงนั้นอาจารย์ให้หางเดียว เนาะที่มันออก3ตัว95นั่น ไม่จกตาดิ <laughs> ของแท้พี่น้องของแท้96นะ4อย่างละ10 97เนี่ย พอดีมันมีชุด5ใบชุดหนึ่งก็เลยมาซื้อเพิ่ม นะครับอาจจะได้เยอะกว่าเพื่อนหรือเปล่ายังไม่ทัน นะ97ต่อไป98ไม่มีเฉพาะ99พี่น้อง นะ ถ้าถึงรัฐบาลแล้วก็คือจบนะครับทุกคนก็คือให้มาหมดทุกอย่างแล้วนะ